ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอในหัวข้อ ถ้าชีวิตพังกว่าที่คิด ปัญหาสารพัดรุมเร้า เรียงหน้าเข้าหา แก้ยังไงก็ไม่ตก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ทำมาหากินไม่ขึ้น ชีวิตตกต่ำ เพียงทำสิ่งนี้ก่อนนอน ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ตื่นขึ้นมาสดใส ปลอดภัยในวันใหม่ ท่านผู้ฟังครับ พระพุทธศาสนานั้น สอนให้ระลึกถึงผู้มีพระคุณ คือผู้ที่ทำคุณ ผู้ที่รักเรา และมีพระคุณต่อเรา ดังต่อไปนี้ 1. พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระศาสดาเอกของโลก ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตรัสรู้ได้แล้วก็ทรงไม่หวง ทรงเมตตาสั่งสอนคนอื่น ให้ตรัสรู้ตาม ใครจะรู้ตามพระองค์ พระองค์ก็ไม่หวง ทรงแนะนำหนทาง แม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ชี้หนทางให้ ประพฤติปฏิบัติตามรอยพระองค์ นับว่าเป็นศาสดาที่ใจกว้างมากๆ 2. พระธรรมเจ้า คือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ที่ให้เราเลือกปฏิบัติตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน อันได้แก่การแบ่งปันกันและกัน ที่เรียกว่า ทาน การรักษากาย วาจา ใจ จากกติกาของสังคมที่เรียกว่า ศีล และการทำจิตให้ผ่องใส เกิดความรู้ขึ้น ที่เรียกว่า ภาวนานั่นเอง 3. พระสงฆ์ เรารู้คำสอนในทางพระพุทธศาสนา ส่วนหนึ่งก็มาจากพระสงฆ์ ตั้งแต่พระสงฆ์ยุคแรกที่บวช ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา มีการสืบทอด จดจำคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา จนถึงพระสงฆ์ยุคปัจจุบันนี้ ก็ยังทรงถ่ายทอดคำสอนอันดีงาม สู่สังคม บรรพบุรุษ และบุพการีของเรา อันมีบิดามารดาเป็นต้น ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่เป็นบิดามารดาอย่างดี ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ท่านได้รับมา 4. บิดามารดา มารดาคือผู้ให้กำเนิด บิดาคือผู้ยังให้เกิด ท่านคือผู้มีพระคุณ เลี้ยงดูเรามา บิดามารดานั้นจะเป็นใคร อยู่ในฐานะอะไร มีอาชีพใด นับถือศาสนาใด ท่านก็ยังเป็นบิดามารดา เป็นผู้มีพระคุณต่อเราเช่นเดิม เป็นบุคคลที่เราควรแสดงความกตัญญูกตเวทีเป็นที่สุด 5. ครูบาอาจารย์ คือผู้ให้วิชาความรู้แก่เรา ครูหมายถึง ผู้สั่งสอน ผู้แนะนำ ผู้ฝึกมารยาท ซึ่งครูบาอาจารย์คนแรกของเราคือบิดามารดา ต่อมาก็ครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอน ฝึกเราให้เป็นคนดี แม้คำพูดคำเดียว ที่ทำให้เราได้รับความรู้แล้ว กลับกลายเป็นคนดี คนนั้นก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเราด้วย ท่านผู้ฟังครับ ท่านทั้งห้าถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ ที่เราไม่ควรประมาท ควรรำลึกถึงบุญคุณของท่านอย่างต่อเนื่อง หากตอบแทนคุณได้ ก็ควรตอบแทนตามสมควร แต่ฐานะและโอกาส หากท่านตอบแทนใดๆไม่ได้ ด้วยการกระทำต่อหน้า ก็ควรระลึกถึงบุญคุณของท่าน ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าหากอยากจะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ในหนึ่งวันควรจะสวดมนต์ไหว้พระและกราบให้ครบ5 ครั้ง โดยใช้เวลาในช่วงก่อนนอน เพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ โดยตั้งจิตให้สงบ พนมมือไหว้ให้ครบ5 ครั้ง ดังนี้ ไหว้ครั้งที่หนึ่ง กล่าว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 3 จบ แล้วกล่าว อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสัทธรรมสาราธิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ กราบ ไหว้ครั้งที่สอง กล่าว สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพ วินยูหิติ แล้วกราบ ไหว้ครั้งที่สาม กล่าว สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามิจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยติทังจตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐปุริสะปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกสาติ แล้วกราบ จากนั้นให้ตั้งใจกล่าว บทสวดไตรสรณคม ดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ไหว้ครั้งที่สี่ สวดระลึกถึงพระคุณบิดามารดา ให้กล่าว เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ทิกันจะ ปุตตนากันจะ มาตาปิตุคุณังวันทามิ แล้วกราบ และไหว้ครั้งที่ห้า สวดระลึกถึงครูอาจารย์ ให้กล่าว อุปัชฌายาจาริยาธิคุณังวันทามิ แล้วกราบ เมื่อไหว้และก้มกราบครบ5 ครั้งแล้ว ให้ตั้งใจนั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู โดยกล่าวว่า สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนิคา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงอย่ามีเวรมีภัย จะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงบริหารตนให้พ้นจากทุกข์ และมีสุขกันทั่วหน้าเทอญ สาวรายหนึ่งได้เล่าประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตนเองว่า ไม่รู้ว่าโลกใบนี้ ให้เราเกิดมาทำไม ชีวิตของเรามีแต่เรื่องแย่ๆเต็มไปหมด เจอเรื่องแย่อยู่แล้ว กลับเจอเรื่องแย่กว่าในทุกวัน เกิดมาจน ป่วยทางสมอง ชีวิตคู่ล้มเหลว ทำงานทีไรไม่ป่วย ก็ต้องมีอารมณ์เหลวขาดทุน ค้าขายก็ฝืดเคือง ขายดีก็มีคู่แข่งมาทำลาย หนี้สินรุมเร้า เงินเข้ามือก็มีเหตุให้หมดไป อันนี้เสีย อันนั้นพัง คนนี้ป่วย ต้องเลี้ยงครอบครัวค่ะ ปัญหาเยอะมาก ยิ่งสู้ยิ่งเจอ กลายเป็นคนอ่อนแอ บางทีอันนั้นผิด อันนี้ไม่ดี กลายเป็นทุกข์ใจเสียเอง ตลอดเวลา5 ปีที่ผ่านมา ลงทุนอะไรก็มีแต่เจ๊ง เริ่มจะท้อ ไม่ไหวล่ะ เพราะขัดสนเงินทอง หนี้สินรุมเร้า นั่งไม่เป็นสุขจริงๆ ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงหันหน้าเข้าหาธรรมะ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำให้ทำความดี สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญทำทาน พยายามคิดดี ทำดี แผ่เมตตา และเบียดเบียนผู้อื่นให้น้อยที่สุด ก่อนนอนทุกค่ำคืน ก็ได้ทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านพร่ำสอน คือสวดมนต์ แผ่เมตตา และกราบหมอนก่อนนอน5 ครั้ง ทำเป็นประจำ แบบไม่ได้คิดและหวังอะไร แต่เหมือนชีวิตเกิดอัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับ อาการป่วยเริ่มทุเลา ค้าขายก็มีกำไร คู่แข่งหันมาช่วยเหลือ ได้เจอกับความรักดีๆ ตอนนี้พอมีเงินลงทุนค้า และกิจการก็กำลังไปได้ดี ท่านผู้ฟังครับ การเนรคุณ ไม่นึกถึงบุญคุณของผู้มีพระคุณนั้น ถือว่าเป็นกรรมหนัก หลายครั้งที่กรรมแสดงตัว แบบตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ฉันได้เคยเป็นคนอกตัญญู ไม่รู้คุณคน เคยทำร้ายจิตใจ พ่อแม่ที่รักและห่วงใยตน เคยหยิ่งยโสกับผู้มีพระคุณที่หยิบยื่นให้ เคยลบหลู่ผู้ให้ความรู้ ความคิดดีๆแก่ตน เคยขอความช่วยเหลือเขา แต่ถึงเวลากลับซ้ำเติมเขา วันหนึ่ง เมื่อกรรมผลิตผล ก็ต้องได้ลิ้มรสแบบเดียวกัน ต่อยป้อนข้าวป้อนน้ำหมากับมือ วันหนึ่ง มันเป็นบ้าแดดบ้าลม ก็แหวงกัดเจ้านายตัวเองจมเขี้ยวได้ ถ้าถามว่าใครบ้างที่เคยอกตัญญู ไม่รู้คุณคน มันมีอยู่บ้างช่วงในชีวิตนี้หรือไม่ ก็อาจจะมีบ้าง ที่คนเราเหมือนจะเป็นบ้าตาบอด จิตมืด ใจพยอง ไม่เห็นหัวผู้มีพระคุณ หรือเกิดความโกรธ เกลียดชังอย่างแรง กระทั่งลบสำนึกถึงบุญคุณออกไปหมด เปลี่ยนจากรักเป็นแค้น อยากทำร้ายทำลาย ให้มอดไหม้กันไปข้างหนึ่งก็ยังได้ กรรมถึงลืมก็ต้องชดใช้ทุกคน นี่ควรเตรียมใจไว้ อย่างไรก็ต้องมีวันได้เจอ คนเนรคุณ ถึงวันที่กรรมผลิตผล สังสารวัฏจะส่งใครบางคน มาบีบให้เรารักอย่างไม่ควรจะรัก เอ็นดูอย่างไม่ควรจะเอ็นดู เรานึกอยากได้ดีกับเขา แต่ทำดีเท่าไหร่เท่าไหร่ เขาก็ไม่เห็นหัว หรือไม่ก็เห็นเราเป็นตัวตลก มีหน้าที่คอยตามไปปรนนิบัติ อย่างไรก็ตาม การช่วย คือการช่วยน้อยก็เป็นบุญ ช่วยมากก็เป็นบุญ เมื่อช่วยใครให้หวังผลเลิศสุด คือกุศลจิตกับตัวเอง และคาดหมายผลร้ายสุด คือถูกเนรคุณ เมื่อคาดหวังอยู่สองอย่างนี้ทุกครั้ง ไม่คิดอยากรับการตอบแทนดีทุกครั้ง กระทั่งกลายเป็นความเคยชิน กลายเป็นอารมณ์เบิกบาน ปล่อยวางทางใจ เราจะรู้สึกว่าได้ทำบุญใหญ่ทุกครั้ง มีใจใหญ่ขึ้นทุกครั้ง แม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ พอรู้สึกว่าใจสะอาดขึ้นเรื่อยๆ หนี้เก่าจะถูกชดใช้หมดไป ดอกผลใหม่จะถูกสร้างขึ้นแทนกัน และหากช่วยมากพอ อย่างไรก็ต้องเจอที่ชื่นใจ เพราะโลกไม่ได้มีแต่คนไร้สำนึก วันหนึ่ง เราต้องเจอคนรู้สึกสำนึกเข้าจนได้ แม้หนึ่งในร้อยก็ร้อยในแสน คนเนรคุณมีแต่ตกต่ำย่ำแย่ ดังเช่นเรื่องนี้ กรรมสนองคนไม่รู้บุญคุณ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาคนหนึ่ง เป็นชาวพาราณสี วันหนึ่ง ขณะที่ชาวนากำลังต้อนวัวไปกินหญ้า วัวตัวหนึ่ง มันวิ่งเข้าไปในป่า ชาวนาวิ่งตาม แต่ไม่ทันได้ดูทาง ก็พลัดตกลงไปในเหว ชาวนาทรมานอยู่ในเหวลึกนานหลายวัน ขาดอาหารและน้ำ ได้แต่ร้องครวญครางอย่างน่าเวทนา ลิงตัวหนึ่งได้ยิน จึงปีนลงมาตามเสียง ได้พบร่างของชาวนา ที่อยู่ในสภาพที่ไร้เรี่ยวแรง ลิงถามว่า เจ้ามนุษย์ ทำไมเจ้าจึงอยู่ในสภาพเช่นนี้ ข้าวิ่งตามวัวที่วิ่งเข้ามาในป่า แล้วข้าก็พลัดตกลงมาในเหวนี้ เพราะไม่ได้ระมัดระวัง น่าเวทนาจริงแท้ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้ากลับไปบ้านเอง แต่บ้านเจ้าอยู่ที่ใด ข้าเป็นชาวพาราณสี เจ้ารอข้านะ ข้าจะปีนขึ้นไป แล้วห้อยเถาวัลย์ลงมา แล้วเจ้าก็ปีนขึ้นไป ลิงห้อยเถาวัลย์ลงมายังชาวนา ชาวนาก็ใช้แรงเท่าที่มี ค่อยๆปีนขึ้นไป จนพ้นปากเหว ลิงน้อยเหนื่อยสุดแรง เพราะต้องฉุดเถาวัลย์ไว้อีกฝั่ง มันจะขอนอนหลับพัก แล้วพรุ่งนี้จะพาไปส่ง พอลิงน้อยหลับ ด้วยความหิวเป็นกำลัง ชาวนาจึงหมายจะฆ่าลิงน้อย เพื่อกินเป็นอาหาร จึงยกก้อนหินในบริเวณนั้นจะทุบหัวลิงน้อย แต่ด้วยแรงกำลังที่ไม่ค่อยจะมี ก้อนหินที่ทุบไป จึงไม่ทำให้ลิงน้อยถึงแก่ชีวิต ลิงน้อยตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด และพร่ำว่า เจ้าคนเนรคุณ ข้าช่วยเจ้าขึ้นมาจากเหว นี่คือผลตอบแทนของเจ้าหรือ ข้าจะไปจากเจ้าคนเนรคุณ เจ้าจงหาหนทางกลับบ้านเจ้าเอง ลิงน้อยก็หายเข้าไปในป่าลึก ทางที่ศีรษะยังมีเลือดไหลอาบอยู่ ชาวนายังคงอิดโรย เดินไปแบบพอทรงตัวได้ เขาเดินมาจนถึงสระน้ำ เขาก็หมายจะอาบน้ำและดื่ม แต่พอลงไปในสระน้ำแล้ว ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยขี้เรือน น่าเกลียดน่ากลัว ไม่ต่างจากอสุรกาย เขาเดินไปเรื่อยๆ จนพ้นป่าด้วยสภาพอัปลักษณ์เช่นนั้น ชาวเมืองเห็นก็พากันกลัว เพราะคิดว่าเป็นอมนุษย์ ชาวนาต้องพเนจรไปเรื่อย จนถึงพระอุทยานหลวง พระราชาประพาสพระอุทยานพอดี ได้ทอดพระเนตรชาวนา จังเข้าพระทัยว่าเป็นปีศาจ ในสวนของเรามีปีศาจอยู่ด้วยหรือ ชาวนาได้ยินดังนั้น จึงรีบทูลว่า หาใช่เช่นที่พระองค์ตรัสพระเจ้าข้า ข้าเป็นชาวเมืองของพระองค์ แต่ที่มีสภาพไม่ต่างจากเปรตอสุรกาย เพราะข้าได้เนรคุณลิงน้อยในป่านั้น ทั้งที่มันเป็นผู้มีพระคุณ ที่ช่วยข้าพเจ้าขึ้นมาจากเหว ข้าพยายามจะฆ่ามันเพื่อประทังความหิว ที่อดข้าวมานานหลายวัน ด้วยเหตุนี้ ร่างของข้าจึงอัปลักษณ์เช่นนี้ ชาวนากล่าวจบ ก็สิ้นใจด้วยความหิว เนื่องจากตั้งแต่ออกจากป่ามา ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย แถมยังถูกผู้คนรังเกียจ เพราะมีรูปร่างที่น่ากลัวอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ ถ้าเรากลัวสิ่งใด เราไม่ควรทำสิ่งนั้น เพราะในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่ผลของกรรมเท่านั้น ถ้าเรากลัวทุกข์ ก็อย่าทำกรรมชั่ว ทั้งในที่ลับที่แจ้ง ถ้าเราจะทำหรือทำอยู่ ซึ่งกรรมชั่ว ถึงแม้จะห่อหนีไป ก็จะไม่พ้นจากความทุกข์ได้เลย สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนาราม ของอนาถบิณฑิกะคฤหบดี ใกล้กรุงสาวัตถี สมัยนั้น เด็กๆหลายคนจับปลาอยู่ ในระหว่างกรุงสาวัตถี ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสวมจีวรถือบาตร เข้าไปสู่กรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นเด็กๆหลายคนเหล่านั้นกำลังจับปลาอยู่ จึงเสด็จเข้าไปหา แล้วตรัสว่า เด็กๆทั้งหลาย พวกเธอกลัวทุกข์ไม่รักทุกข์ใช่หรือไม่ เมื่อเด็กทั้งหลายกราบทูลรับว่า เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายกลัวทุกข์ไม่รักทุกข์ จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ถ้าท่านทั้งหลายกลัวทุกข์ ถ้าทุกข์ไม่เป็นที่รักของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็อย่าทำกรรมชั่ว ไม่ว่าจะในที่แจ้งหรือในที่ลับ ถ้าท่านทั้งหลายจะกระทำหรือกระทำความชั่วอยู่ ก็จะไม่พ้นไปจากความทุกข์ได้ แม้จะห่อหนีไป ก็ย่อมไม่พ้นจากความทุกข์ได้เลย เกิดมาแล้ว ควรใช้ชีวิตนี้สร้างความดีให้มาก ช่างดอกไม้ร้อยพวงมาลัยได้มากมาย จากกองดอกไม้กองหนึ่งฉันใด คนเราเกิดมาแล้ว ก็ควรใช้ชีวิตชาติหนึ่งนี้ สร้างความดีงามให้มากฉันนั้น
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ